สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Steve Family ผมไอเพนกวินนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Unturned อีกแล้วนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันแบบ Challenge ครับ แต่ว่าเราจะไม่ Challenge แบบมีอาวุธชิ้นเดียวแล้วครับ มีคนบอกว่าอ่ามีเกมของฝรั่งเกมหนึ่งครับ เป็นเกมซอมบี้ที่พอตกกลางคืนซอมบี้จะโหดมากใช่ไหมแล้วเราก็ไม่สามารถสู้ได้เลย เราต้องหนีอย่างเดียว หรือว่าซอมบี้จริงๆอ่ะเวลาเราเจอเนี่ยมันจำนวนเยอะมากเราไม่สามารถจะไปสู้กับมันได้ฮะคือถ้าปกติอย่างเงี้ยเรา up skill มาแล้วเรามีดาบใช่ไหมเราก็ฟันทีเดียวตายใช่ไหมแต่ว่ามันจะง่ายเกินไปครับ มันจะไม่หนุก เพราะฉะนั้นผมจะเล่น challenge นะครับ challenge ของผมก็คือ ผมจะไม่ฆ่าซอมบี้เลยครับ สักตัวเดียวครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ผมจะยอมทิ้งทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวตอนนี้นะครับ ที่เก็บมานะครับ แล้วก็ทิ้ง skill ทุก skill ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอีกนิดเดียวก็จะเต็มแล้วนะฮะ ไปครับ ผมจะกด suicide นะหรือฆ่าตัวตายแล้วจะไปเริ่มกันเลยครับ แบบ realistic ครับ ไปฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มกันแบบไม่มีอะไรเลยนะ เอาแล้วครับ คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ฆ่าซอมบี้ใช่ไหมครับ เราก็จะไม่มี skill ครับ แต่เรามีวิธีเก็บ อี เอ็กซ์ พี อย่างอื่นฮะ ซึ่งยากมาก ผมจะเริ่มเริ่มเล่นกันก่อนเลยนะ อ้าวเอ้ย โชคดีมีกับดักอยู่ตรงนี้พอดีฮะ โอเคครับ ผมจะไม่ ผมจะไม่สู้กับซอมบี้โดยตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกับดักอะไรอย่างนี้ผมจะใช้นะนะครับ โอเคฮะ โอ้ยถุงเลือด โอ้โห สุดยอด มีวัคซีนด้วย ถือว่าเป็นการเกิดที่โชคดีฮะ ของเยอะขนาดนี้ แล้วก็ดูของกันก่อนนะ เราทิ้งอันนี้ไปอันหนึ่งแล้วกัน โอเค รอบนี้ผมจะสร้างบ้านอะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราเล่นแบบ realistic เนี่ย มันจะไปรอดหรือเปล่านะครับ โอเค รู้สึกว่าใช้กับดักฆ่าซอมบี้นี่เราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมว่าอย่างแรกที่ผมต้องหาเลยคือหา canteen ก่อนสักอันหนึ่งอะ ซึ่งไม่น่าจะหาง่ายอยู่ แมกกาซูนครับ เราจะไปสนใจสิ่งที่ตามเรามา มันเป็นแค่อากาศธาตุนะ อย่าไปสนใจฮะ โอ้ย speed หมด โอ้ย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 ยายายตามมา ปึ๊บ มานี่ มานี่ มาเหยียบนี่ มาเหยียบนี่ มานี่ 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 มา อ่า โอเค โอ้ มีรถด้วย เฮ้ย อันนั้นมันรถจาก part นู้นนี่ว่า ใช่ป่าวะ เมื่อกี้เหมือนมีซอมบี้อยู่ตัวนึง โอเคครับ เราล่อมันมา รอมันมาตรงนี้ครับ โอเคฮะ เรียบร้อยครับ ผมจะใช้การ free running นะครับ ในการเข้าไปในเมืองนะครับ หลบหลีก แล้วก็จะลองดูว่าถ้าซอมบี้มันบุกโลกจริงๆเนี่ย เราไม่สู้กับซอมบี้จะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับ เริ่มจากสิ่งแรกที่ผมต้องทำก่อนเลยก็คือ ผมต้องหาอาหารก่อนแล้วนะครับ ไม่หากระเป๋าก่อนดีกว่า กระเป๋าไม่มีเลย อ่า ผมบอกว่าผมจะไม่สู้ซอมบี้นะครับ แต่ขับรถทับนี่น่า น่าจะ น่าจะไม่ผิดกฎนะ เพราะว่าในโลกแห่งความจริงพวก Walking Dead เขาก็ขับรถทับซอมบี้กันนะ อุ้ย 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 ป้าย stop ทีกูหยุดเลย เอาละ เราต้องค่อยๆจัดการซอมบี้ฮะ มามะ โอเค อุ้ย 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 ตกใจหมดเลย หน้าจอกระตุก มานี่ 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 โอเค โห เป็นการเริ่มต้นที่ดีฮะ ยัง ยังไม่ถือว่าแย่มากครับ เราต้องทำการหากระเป๋าสักอันหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเอามาใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเค พันแผลกันสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราเอารถคันนั้นขับมาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย มีกระเป๋านักเรียน โอเคครับ ดีกว่าไม่มีอะไรใช้ฮะ ใส่ปุ๊บ อือหือ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปว่ายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าครับ อันนี้เราเล่นกันแบบ realistic นะครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้เราต้องหาของดีๆมาใช้นะครับ อ่า มีอันนี้เหรอ ใส่ใส่ไปก่อนแล้วกัน โอเค มีอันนู้นอันนี้ อันนั้น อันนั้นก็เอาใส่ใส่ไปก่อนแล้วกัน โอ้ย กระโดดไม่ไหว หมดแรงวิ่ง เอ้ย อยา อยา พึ่ง โอ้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  เดี๋ยวดิ โอ้ย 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 เดี๋ยวก่อนฮะ วิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งอย่างเดียวฮะ มานี่ดิ มาดิ มามา มา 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 โอเค มาเลย อืม มีกระเป๋าแล้วตอนนี้ เก็บของได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ยาแล้วก็อาหารเอาไว้ในตัวครับ โอเค ไปครับ อึ๊บ โอ้ candy bar มีแครอทด้วยนะ น่าจะเป็นแครอทเน่า ผมว่า challenge นี้มันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ ผมว่าถ้ารอดได้สักสามวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะ ยา ผมต้องหายาฆ่าเชื้อนะมาฆ่าเชื้อน้ำเมื่อกี้นะ เพราะเป็นน้ำเน่านะครับ โอเค เราไปกันต่อเลย เราจะสำรวจเมืองนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะหาที่พักกันสำหรับคืนนี้ อันนี้สามารถรักษาการ เขาเรียกอะไรนะ แผลเลือดไหลได้ อ่า เก็บไว้ก่อน <coughs> เผื่อเดินเหยียบกับดักตัวเอง โอเคครับ พันแผลกันสักหน่อย เอาละครับ มีคนตามผมมาเต็มเลยฮะ โอ้ handsaw ครับ เมื่อกี้ฮะ มี handsaw อยู่อันหนึ่งครับ ใช้สำหรับการหั่นไม้ได้ครับ ต้องเก็บฮะ เก็บมาครับ โอเคครับ ค่อยๆไปฮะ ใช้เทคนิคการฟอกครับ หนีฮะ ไม่อยู่แล้วฮะ อยู่ไม่ได้แล้วครับ ไปครับ ไม่อยู่แล้วฮะ เอาละครับ ต้องหาของครับ ไปฮะ ไปครับ เฮ้ย อย่า มือ เอ้ย ไม่ต่อยหน้าแม่ง เอ้ย อย่ามายุ่งกับกู เอ้ย เอ้ย อืม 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 เฮ้ย มืออุ่นๆ ตามกฎก็คือมืออุ่นๆใช้ได้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้อาวุธนะครับ ถ้าเป็นปืนก็จะสามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าก็คือยิงให้กระสุนหมดนะครับ ก็คือจะเหมือน challenge อันที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ทุกชนิดนะครับ เอ้ย ไปแล้ว อย่ามายุ่งเด้ เอ้ย ไม่รู้จักกันนะตามมันทำไมเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว มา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 ปึ๊บ อืม เฮ้ย ปืน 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 เก็บไม่ได้ โอ้ย อย่าดี อย่าดี อย่า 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 ไปขึ้นนะ ขึ้น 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 อ่า โอเคครับ ตั้งสติฮะ มันตามขึ้นมาไม่ได้ครับ โอเคครับ เรา ซอมบี้มันปีนบันไดไม่เป็นนะ แต่เราจะอยู่บนนี้ทั้งวันไม่ได้ฮะ เดี๋ยวขอพักพักหาอะไรทานก่อนสักนิดนึงนะครับ อันนี้ทูน่า อาจจะอิ่มท้องเกินไปสำหรับตอนกลางวันนะครับผม <laughs> ชิลมาก ซอมบี้เต็มข้างล่างเลยนั่งกินข้าว โอเคครับ เรากินขนมกันนิดนึง โอเคฮะ แผนของผมก็คือผมจะกระโดดไปตรงนี้นะ ก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็วิ่งอ้อมมาตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ถ้าถ้าทำได้นะ เราจะลองดู ไปฮะ ปึ๊บ อืม โอ้ยมีหน้าไม้ด้วย มีกระสุนไหมอะ มันเข้าไปทำอะไรกันข้างในวะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนึ่งครับ โทษโทษฮะ ตกใจ เราทิ้งหน้าไม้เอาไว้ก่อนนะ โอเค ไป ไปกันต่อ ข้างในนี้อาจจะมีใครรอเราอยู่ก็เป็นได้ นั่นไง อืม อูซี่ครับ มาแล้วฮะ อูซี่ครับ ปืน ยูซี่ฮะ ลงไปข้างล่างครับ เราหลีกเลี่ยงการต่อสู้ฮะ ทุกชนิดฮะ ไม่ใช่เรื่องควรทำฮะ เมล็ดแคบเบจครับ กระหล่ำฮะ ข้างในนี้มีของกินไหม มียา dressing ครับ ยาใส่แผลฮะ dressing นี่ไม่ใช่น้ำสลัดนะครับ เอ้ย มาเลย เราจะเล่นกันแบบ realistic สุดๆนะ โอ้ย เดี๋ยวดิอย่าพึ่ง ผมว่าผมต้องทำอะไรกับไอ้ซอมบี้ฝูงนี้แล้วฮะ เนื่องจากว่ามันเริ่มจะเล้าหรือเกินไปแล้ว มา โอ้ปืนแม่งอืม โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน มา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  มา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  เฮ้ยมันมากันจากไหนอีกเต็มเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหอืม โอ้หมดฮะ โอ้ เหนื่อยเลย โอเคครับ น่าน่าน่าจะน่าจะรอดแล้วนะฮะจากฝูงนี้ เดี๋ยวเราสำรวจเมืองนี้ให้เรียบร้อยฮะเราต้องทำที่พักครับ shelter ของเรานะครับ โอเค หั่นไม้ครับ เป็น stick แล้วเราก็ ใช้ยานิดหน่อยแล้วกันนะครับเนื่องจากเลือดลดปึ๊บ โอเคครับ จะได้เก็บอันนี้ไปได้ครับ เราต้องหาที่สร้างบ้านสักที่หนึ่งครับที่น่าจะน่าจะปลอดภัยฮะเราต้องทำอ่าเป็นฐานของเรานะครับ วิตามินโอ้โอ้โอ้ของดีของดี ทิ้งอะไรดี อย่าทิ้งเลยใช้เลยดีกว่า นะครับ โอเคเก็บมา อึ๊บ แดกเข้าไปยำยำยำ เราใส่นี้เข้าไปในนี้ โอเคครับ crafting ครับ เจออะไรฉีดเข้าเส้นนะ มอร์ฟีนนะ เก็บของไปไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงเราก็เก็บไปไม่ได้ฮะเราก็ต้องใช้ครับ น่าจะมีกระเป๋าที่มันดีกว่านี้นะผมว่า น่าจะช่วยได้นะครับ ผมจำได้ว่ามีถังน้ำมันอยู่อันนึงนะครับในนั้น ถ้าเราไปเอาถังน้ำมันมาเติมใส่ไอ้ รถที่เรานำมาด้วยแล้วก็จะสามารถ ไปได้ไกลขึ้นนะไปด้วยกันไปได้ไกล แล้วถังน้ำมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อ่าเจอแล้ว มืดแล้วอ่ะยังไม่มีไฟฉายเลยอ่ะ ไม่ดีแน่ๆเลยครับ เอาละครับ ไม่ดีแน่ๆฮะ สวัสดี นายเออ กระไรสีเรือใช่ไหมเออเดี๋ยวหูไอ้ที่นี่มาจากไหนเนี่ย อืมปืนลั่นโทษโทษปืนลั่นโทษโทษปืนลั่น ไปฮะพี่ไปดีกว่าฮะ ต้องทำลายหลักฐานนะอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ เรา up skill สักเล็กน้อยนะครับผม อ่า up survival ไปแล้วกันครับ โอเคครับ อันนี้อะไรอ่ะผมไม่ใช่นึกว่า item โธ่หลอนนะ ไม้เบสบอลนะครับสุดยอดแห่ง item ครับ เราก็ มาเติมน้ำมันใส่รถนะครับเราจะได้ออกจากที่นี่กันสักทีนะครับ ไปฮะ ผมว่าถ้าเราสร้างบ้านอยู่ในป่านี่มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้ในการรอดสุขเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องมีพืชผักสวนครัวในการใช้รับประทานนะตลอดปีนะครับ นมไม่เน่าด้วยฮะ โอ้โห กินดิครับ รออะไร โอ้โห ซุปด้วยครับ มีซุป อืม กินฮะ อาจจะมีด มีด มีดนี้หลอนมาตั้งแต่ challenge แรกเลยนะครับ ไม่ ไม่ควรจะเอามาใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็จะไปกันต่อฮะ เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นใช่ไหมข้างหลัง โอเคครับ เราก็จะไปกันทางนู้นต่อ บึนบึนไปเลย กระเป๋าที่ดีครับ มันจะอยู่ที่ airport นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะต้องไป airport กันนะครับ ถ้าไปถึงนะ น้ำมันเท่านี้นี่ผมไม่แน่ใจว่า จะไปได้เกินครึ่งทางหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งคือไฟฉายก็ไม่มีด้วยนะครับ แล้วก็ ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ ดาวเยอะมาก ไปต่างจังหวัดนี่ก็ดาวเยอะอย่างนี้แหละ ดี ผมชอบนะ บรรยากาศว่าโรแมนติกอะไรเงี้ย สวัสดีจ้า ลาก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรตกอยู่ ไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่อะไรตกอยู่ครับ มันคือซอมบี้ครับ ซอมบี้นอนอยู่ฮะ โอ้โห งั้นผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ลาก่อนครับ ขึ้นรถแล้วสตาร์ททันทีฮะ แล้วเหยียบคันเร่งครับ แล้วก็ไปแล้วฮะ ไม่อยู่แล้วครับ เอาละครับ ผมว่า challenge นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อ่า วิธีการฆ่ากวางที่ดีที่สุดก็คือไม่เปลืองกระสุนอะไรเลยนะ ก็คือขับรถชนแม่งเลยนะ แบบนี้แหละฮะ เราก็ไปเก็บของ เมื่อกี้มันตายอยู่ตรงไหนอะ อ่า นี่ไง อ่า เนื้อฮะ เนื้ออร่อยนะ เนื้อกวาง โอ้ เดี๋ยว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  เก็บหนังไม่ได้อะ จะเอาหนังไปทำกระเป๋า กระเป๋าหนังกวาง ไม่รู้ฮะ อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ ตรงนี้ไปฮะ เปิดไฟเล็กน้อยนะครับ เป็นคนขับรถต้องเปิดไฟไฟ อ๋อ จะ เดี๋ยวเดี๋ยว อธิบายอยู่ ทุกคนเคยจะขึ้นทางด่วนกันใช่ไหมครับ การขับรถที่ดีเนี่ยผมจะสอนให้อะ ป้ายแปดสิบบนทางด่วนเนี่ยเขาบอกว่าให้ขับเร็วกว่าแปดสิบนะครับผม ที่คนเขาบีบแตรกันบนทางด่วนนี่ก็เพราะว่า เราขับช้าเกินไปฮะ น้องๆคงคงจะเข้าใจกันแล้วนะว่า ป้ายแปดสิบบนทางด่วนนี่คือเขาเร่งความเร็วเกินแปดสิบนั่นนั่นเองนะครับ ทำไม challenge นี่มันชิวจังเลยวะ จริงๆ challenge นี้ควรจะยากกว่านี้นะ เอาละ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยวเล็กน้อยนะ โอเคครับ เราใกล้จะถึง airport แล้วครับ อีกสักประมาณอ่าสองโลโดยประมาณนะฮะ ไปครับ ขับไปฮะ สำหรับน้องๆคนที่ยังไม่เคยเล่น Unturned นะ ผมก็แนะนำให้มาลองเล่นกันดูได้นะ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ มันจะ ให้กลิ่นของ Minecraft อยู่นะครับผม แล้วก็ โอ้ เสาไฟฟ้า ตอนแรก patch แรกยังไม่มีเสาไฟฟ้าเลยนะครับเนี่ย ระบบการ craft นี่ก็คือ ผมว่าเข้าใจไม่ยากนะ แต่ว่าอาศัยความจำนิดหน่อยเพราะว่า ถ้าจำไม่ได้เนี่ยจะคราฟอะไรไม่เป็นเลย อือหือ รถนี่มันเทพสุดแล้วอะชนอะไรก็ตาย โอ้ซอมบี้นี่มันร้องฮือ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 จังเลยเว้ย โอเคครับเราใกล้จะถึงแล้วฮะ ถ้าไม่มีแผนที่แล้วเราจำแผนที่ไม่ได้อย่างนี้นี่คือลำบากเลยนะครับหลงแน่นอน นะครับเราก็ ใกล้จะถึงแล้วฮะ airport นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะถ้าผมจำทางไม่ผิด ข้างหน้านี้แหละฮะ ไปเร็วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว เลี้ยวขวาตรงนั้นน่ะนะเลี้ยวขวาเร็วเลี้ยวขวาโอเค ถึงแล้ว airport ของเราครับผม ไปครับ จอดนะกด space bar เพื่อเป็นการเบรกนะครับ โอเคลงฮะ โอ้โหต้อนรับกันดีเหลือเกินนะโอ้โดนกัดอย่าดิ เราต้องทำการ loot ของที่นี่ให้หมดนะครับ ในการล่อหลอกทุกตัวมาอยู่ด้วยกันนะ โอเคผมจะทำการล่อซอมบี้ทั้งทั้งบางด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดครับ แล้วทุกคนก็จะสนใจผมอะเหมือนเป็นคนดัง ถามว่าทำไมพี่ไม่ยิงซอมบี้ล่ะอ๋อโทษทีลืม อ๋อมาเต็มเลย รอเขาซอกแคบครับ แล้วผมก็ขึ้นข้างบนเหมือนคราวที่แล้วอะ โอเคผมว่าถ้าสร้างบ้านอยู่บนนี้ก็ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างดีนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างที่จะ ขึ้นมาไม่ได้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าต้องใช้อ่าตัวน็อตกี่อันนะครับในการคราฟคบเพลิงนะครับเพราะเนื่องจากมันมืดมากเลย ต้องสงสัยต้องใช้น็อตสักประมาณสองอัน แล้วเราก็จะ คุยกับซอมบี้แถวนี้เพื่อเป็นการสร้างแสงสว่างครับ โอ้ยกระสุนหมดตายแล้วงานเข้า ทิ้งครับกระสุนหมดแล้วฮะผมไม่มีอาวุธใช้แล้วตอนนี้ผมเป็นแค่เด็กนักเรียนกระเป๋าสีเหลืองนะครับเสื้อลายสก๊อต ผู้ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องการไฟฉายสักอันหนึ่งนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ เราต้องเราต้อง free running ให้เป็นนะ อยู่บนนี้ซอมบี้จะตามขึ้นมาไม่ได้ครับไอ้น้ำแอปเปิ้ลไหมครับ กินทันทีฮะหิว ผมว่าหอคอยสีเหลืองอาจจะมีอะไรดีๆให้เรานะเราไปดูกัน อืมนี่คือสาบานได้ว่าวิ่งแล้วนี่คือกายกรรมกายกรรมกวางเจานะครับ ไต่กำแพง <laughs> มันโคตรกายกรรมเลยมันทำได้ไงวะเนี่ย สวัสดี สวัสดีเพื่อน ฉันรู้ว่านายอยากกินฉันนะนะ โอ้ย energy หมด อย่าพึ่งดิ เอาแล้วปัญหามาแล้วฮะ ปัญหามาแล้วฮะ เดินซิกแซกครับ เป็นการหลบฮะ ไปขึ้นไปขึ้นเร็ว ขึ้นดิ ไฟฉายก็ไม่มีโอ้ ตามมาอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห ตามมาจริงๆด้วย อืม แล้วตอนลงจะลงไงวะ ข้างบนนี้ก็มีอีก โอ้โห เดี๋ยวดิ หาของก่อนหาของก่อนใจเย็นครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันก็แม็กกระสุนปืนเมื่อกี้นี่หว่า ไอ้ปืนเมื่อกี้อะ ปืนอูซี่อะ มีอยู่สามนัด โอ้ขอบคุณนะ ทิ้ง ทำไมไม่ตามมา อ๋อ งงอยู่ เอออยู่ เออแดก เออ ก็ เออ ต่อไปนะเพื่อน ไม้กอล์ฟครับ เออ โอ้โห แรงมาก เอ้ย เดี๋ยวดิ ลืมไปว่าเราจะไม่ใช้อาวุธต่อสู้กับสิ่งใดๆฮะ เราต้องทิ้งไม้กอล์ฟก่อนครับ เฮ้ย เอามาใช้เป็น item part หน้าของ challenge เดี๋ยว งั้นผมขออนุญาตเก็บไว้ในตัวนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ผมเข้าใจผิดฮะ กระโปรงกระเป๋าก็ไม่มีฮะ ไม่มีไฟฉายด้วยฮะ โอ้โห เอา iPhone เอา iPhone iPhone มากดเปิด flashlight ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆเนี่ย อุ้ย ยา กินเข้าไป แถวนี้น่าจะมีกระเป๋าสักอันดิ มีปะเนี่ย ไม่มีเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีเทปกาวอยู่อันนึงอ่ะ โอ้ยอย่ากัดดิ โอ้ยโดดไม่ได้ด้วย โอ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นดิเพื่อน โอ้ยค่อยๆคุยดิ ใจเย็น ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ไม่เอา อืม ตัวเดียว ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียว ตัวเดียวใช่ไหม อืม มืออุ่นๆนี่แหละ มือ มืออุ่นๆ มืออุ่นๆ อืม มืออุ่นๆ โอ้โห แทบตายฮะ ทุกคนคงจะเห็นว่ามันมืดมากใช่ไหมฮะ ผมก็เห็นว่ามันมืดมากเหมือนกันครับ เราจะมาทำการฆ่าเชื้อยาน้ำขวดนี้ก่อนนะครับ ด้วยยาฆ่าเชื้อนะ โอเคครับ อือหือ ลำบากมากเลยเนี่ย โห ถ้าซอมบี้บุกโลกจริงนี่ผมคงไม่รอดอะ นี่คือผมพยายามเล่นเล่นให้ยากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่า อาจจะได้รู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ถ้าเล่นเหมือนเกมนะ มันจะไม่สนุกครับ โอเคครับ ผมจะได้แล้ว ผมก็จะรีบใช้แล้วกันนะครับ โอเค เป้าหมายของผมนะครับ ตอนนี้ก็คือหาไฟฉายสักอันหนึ่งนะ ไม่งั้นก็จะเป็น Night Vision ก็จะดีมาก แล้วก็สร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ โอเคครับ วัคซีนตัวนี้จะช่วยในการฆ่าเชื้อนะฮะ จริงๆเป็น item สำคัญมากนะครับ แต่ผมต้องใช้เพราะว่า อ่า ที่ค่อนข้างจะน้อยแล้ว แล้วก็เราต้องหากระเป๋าที่มันดีกว่านี้ใช้นะครับ โอเคครับ ผลการสำรวจ airport นะ ไม่มีอะไรเลยฮะ ไปกันต่อครับ อืม โอเคฮะสันติอหิงสา ไปกันต่อครับ โอเค แล้วก็ขับรถกลับไปเมืองเมื่อกี้นะครับผม ตอนนั้นที่ผมเล่นเมืองนี้ก็เจอไฟฉายอยู่เหมือนกันอ่าก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีไฟฉายอยู่ในเมืองนี้ใช่ผมก็จะลองหาดูแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อน บ๊ายบายเพื่อน เอาละครับ ถึงแล้ว ล่อซอมบี้มาเอารถเหยียบเล่นหน่อยไหม พูดถึงก็มาให้เหยียบเลย ลงฮะ รู้ไหมครับว่าบ้านหลังนี้มีวิธีบั๊กขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยอะ แล้วมีปืนด้วยครับ แล้วเป็นบ้านที่ปลอดภัยที่สุดครับ เพราะว่าข้างล่างถูกปิดเอาไว้หมดครับ ซอมบี้เข้ามาไม่ได้ นี่ฮะ ผมเอ้ย งั้นผมอยู่บ้านหลังนี้เลยดีกว่า โอ้โห มีธงมีที่อะไรเรียบร้อยเลย มี โอ้โห สุดยอดฮะ มีคอมให้เล่นด้วยครับ แหม สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห นี่มันจอตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย โอ้โห คุณเปลี่ยนจอบ้างก็ได้นะ อันนี้มัน ตั้งแต่สมัยแม่ยังสาว ไปขึ้นครับ ไหนดูซิ มีปืนด้วย อู้ Danger and try เล็งครับ ค่อยๆเล็งอย่างใจเย็น ยิง สามนัดที่หัวนะครับ ต้องหาไฟฉายกันก่อนแล้วครับ ไม่มีไฟฉายก็เล่นลำบากครับ อืม ไม่สู้ครับ เราจะไม่สู้ครับ เราคือคนเจริญแล้วครับ เราไม่ใช้ความรุนแรงครับ ลองฟื้น energy ก่อนนะครับ วิธีปลอดภัยวิธีหนึ่งในการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้พวกนี้นะครับ คือเข้าไปในบ้านที่มีชั้นสองอะ ขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็กระโดดออกหน้าต่างครับ <laughs> แต่ถ้ามันตามมาเยอะขนาดนี้ก็ลาก่อย โอ้ยกระเป๋านักเรียนอีกแล้วไม่เอา โอ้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 เยอะเหลือเกิน เอามาเล่นสไลเดอร์กันเถอะ เอาเล่นสไลเดอร์ดิ เอาขึ้นสไลเดอร์ดิ ขึ้นดิ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้นใช่ไหม ขึ้นดิ นี่ไงขึ้นมาแล้วฮะ โอ้โหวิ่งสวนกันเหมือนรู้จักกันเลย ให้ตายดิ มันไม่มีอะไรเลยอะเมืองเนี้ยเอ้ย มีปืนนี่ปืนเดียวเองอะ ทำไงดีวะ ไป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 อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่เอา อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม เธอมีรักก็อย่าทำอย่างนี้ให้ใครเอ้ย ฉันรู้ว่าเธอใจร้าย มั่วชิบหายเลยเพลงอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันผ้าคลุมเวทมนต์นี่เนอะเอามาใส่เล่นได้ไหมเนี่ย มีช่องไหม ไม่มี ไม่เป็นไร สงสัยเราต้องไปกันต่อแล้วฮะ ซอมบี้มันไม่ตามมาแล้วนะครับตอนนี้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ดีอะ ช่างมันครับ รู้สึกเหมือนจะ <laughs> มีเพื่อนมาตอนนี้ เยอะด้วยฮะ โอเคครับ ไปฮะ มาอยู่แล้วฮะ อยากได้ไฟฉายมากเลยครับ ถ้าสมมติว่าได้ไฟฉายมาเนี่ยจะเล่นง่ายมากเลย อือหือ อือหือ เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน อืม ไม่ไหวแล้ว ขอสักทีเถอะ โอ้ย ไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอ ขอพักยก ยิงปืนก่อนนะ ตามปณิธานนี้ให้ไว้ฮะ มืออุ่นๆเท่านั้น มืออุ่น มืออุ่นๆ มือ อืม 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 เออ ไว้บอ เอ้ย นี่แน่ เป็นไงล่ะ ให้มันรู้ซะบ้างนะว่ามือมันทำอะไรได้บ้าง มืออุ่นๆของมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ โอเคฮะ ผมว่าถ้าสมมติว่าเราสร้างบ้านอยู่ในนี้ได้ก็จะดีมากเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นที่ที่น่าอยู่นะครับ <laughs> หรือว่าผมเข้าใจไปเองคนเดียวมันน่าอยู่ ช่างมัน งั้นเราต้องหาทรัพยากรที่เมืองอื่นก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาบ้านนี้แล้วกัน นะ ไปกันก่อน ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ งั้นผมต้องหาอะไรที่มันสามารถสร้างแสงไฟได้ หรือเป็น อ่า ของที่ เขาเรียกอะไรเดียว อ่า โทษทีฮะ เมื่อกี้เกิดอาการ <laughs> แรงนิดหน่อย โอเคครับ เราก็จะไปต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับช่อง Steve Familytv นะจ๊ะ กับผมพี่เป้และพี่โบ๊ท บ๊ายบาย จุ๊บๆ และเดี๋ยว part หน้าเรามาดูว่าจะหาของเจอไหม แล้วเราจะสร้างบ้านยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอยู่บนรถก่อนแล้วกัน โอเค เรามาจบ part กันบนรถ เอ้ย อย่าไหลดิ เอ้ย เดี๋ยวดิ ขออยู่บนรถก่อน โอเคครับ ก็บ๊ายบายฮะ พระอาทิตย์ขึ้นยัง ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่า ขึ้นทางไหนวะ นี่ไง ขึ้นแล้ว โดดดูดิ โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย